สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกุลพล Official นะคะวันนี้เรามา ลัดเลาะจอบหลังเวทีค่ะ ติดไฟเดี๋ยวขึ้นคายยังไม่อย่างยัง เก่งกับกลางเลยไหม
เป็นใครอ่ะ สวัสดีครับ
เอา บ่ได้เป็นหยัง บ่ทันว่าง
มันรู้เรื่อง
บ่ได้เป็นหยังบ่ทันว่าง มาหรอบ่แอลมาแม่แอล ไกลบ่เอก มาแม่แอล มาแม่มาแม่อีฮา
เจ้าบอกกับคุณ อ้าวก็เลยโทรหาว่าชอบ
มามามา จะเว้ายากไร
เอาก็เลยโทรหาว่าชอบ
เออผู้ใดโทรหาพ่อโชค
อันไปโทรหาว่าชอบ สวัสดีค่ะ
ลองออดออยอยู่ออนอีออ วาย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเบิ่งดวงฟ้า หาหยัง
อะอย่าง
เข้า
ฮะ
เข้าหิวเข้า
ข่าวอยู่ในหนา
เปิดฝา
มาแม่แอล
ไปไต่เกียรติด้วยกันเมื่อคืนเดือนมือโอ้ไม่ยอดอย่าจืด อิสอ่อนจริงๆแก้วตา ลังพิงบนร้นกระโดดขอยับไปนี่จนสบยับไปอยู่เนาะ อยู่ทำไมอยู่ให้อายเครียดบักจะนะ อันนี้คือทำให้ชินก่อนนะคะ ว่าหลังคาจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะอีกประมาณเดือน2 เดือนนะคะหลังคาจะประมาณนี้นะคะ ทำตัวให้ชินก่อนนะกับหลังคาแบบนี้ ถ้ามีพื้นที่
ถ้ามีพื้นที่
ถ้ามีพื้นที่ก็จะประมาณนี้นะคะประมาณเดือน2 เดือนหลังคาประมาณนี้ แล้วเราก็จะหลบตามมุมอยู่นะคะ <laughs> เพราะมันหัว
อีกประมาณเดือนสองเดือนที่จะไม่ใส่กางเกงขาสั้นไอ้ขายาวแล้วนะ ใส่ขาสั้น
โอ้มิโยจะจืด ไม่ได้ทับผ่าอยู่ เอาผ่าเพื่อนนันใส่มันบ่พอมันได้คือได้เต้นหนึ่งครับอีกหน่อยหนึ่งไหมก็บางฝ่ามือกว่าๆนี่ล่ะโอ้ เหลือซอกหน่อยหนึ่งเนาะกูว่า
น่าจิตใจแล้ว
ช่วงบ่ายมาฝนน่าตกมากๆอะพี่จี้
แดด
ทั้งอบทั้งเอ้าทั้งแบบว่า โอ้ หนูบ่ไหว ตอนนี้สบายใจแล้วนะคะไม่มีฝนแล้วนะครับปลอดฝนแล้วค่ะปลอดฝน
แม่
แม่เด็กแม่หมดไง เขียนหรือยัง จะแบ่งค่ะ แม่นงเยาวยอดตาสามครั้งไป แล้วก็ นี่ อร่อยนะหนู กินนิดนึงก็ได้
ครับผมอัดคลิปครับผม ถ่ายคลิปครับผมถ่ายคลิปครับผม
พ่อ ฮะ เอาไปเลยเอิญพ่อ
จักสิพ่อแล้ว
ใช่เหรอ สวัสดีค่ะ อ๋อ
เอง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 องเององเองเองเององเององเองอย่าเฝ้าล่ะ วางมือก่อนวางก่อนวางก่อน
เอาพ่อละแล้ว
เอาอ๋อเอาโชคเอาโชคเอาโชคเออเอาโชคเอาโชคเอาเลยเอาโชค
แม่เอากับแม่นี่นะ
เอาตังค์ก็ลูก
กินกับขอบคุณจ้า พระเอกสวัสดีจ้า แม่เอาอะไรมาให้จ้า
เอามาแล้วก็ลูก
มีค่ะมีประเด็กเขียว
มีแต่ใจเอาไหมปลาแดกไม่มี มีแต่ใจเอาไหม
นี่หลังคือขาว
ยังดีนะเปรียบ
บอกไปจะคอยศูนย์บ่แม่
ไม่ดีนะเปรียบกับพี่จี้ไม่เปรียบกับหนู
บอกไปจะคอยศูนย์บ่จะว่าเอา
ดีนะเปรียบกับพี่จี้ไม่เปรียบกับหนูนะเปรียบกับหนูจะรู้สึกเลย
เจ้าสิให้คอยศูนย์บ่ให้คอยศูนย์จังได
มาแล้ว1,000แม่ใจพี่จี้ใช้ตังค์ไม่เป็นใช้ตังค์ไม่เป็นค่ะดูแลให้อ๋อมาพี่จี้หักค่าองค์กรรถตู้
<laughs>
กินหมูกระทะ
มีการหักค่าองค์กรรถตู้ด้วย โอ้ยมีการหักค่าองค์กรเอียด
ยับเฮามายับมายับมาเฮายับมาเฮายับมา เฮายับมา เฮาได้ละเอาไว้ดอกเอายับมา แต่หนูต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนรอบหนึ่ง
จะได้พาตาก็ไม่ได้พาแล้วครับตอนนี้ ที่กับใครได้ โชคสองท่านแม่ได้
ปวดขี้เทเนาะ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ แบงค์สะสม
มันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้แต่ว่าขายได้
มันแพงกว่า
มันแพงกว่าเยอะ
ราคาเงินนะแม่
มันแพงกว่าราคาเยอะ
มันเป็นแบงค์สะสมนั่นหน่อย
คูณ10เลยแม่ มันคูณ10อ่ะ เก็บไว้เลย มันคูณ10ถ้ายิ่งเป็นรอ10นะ คูณ100แล้วเดี๋ยวนี้
ไม่หลากแล้ว
เอาพัดลมมาขายตอนนี้
บ่มี พัดลมใบแตก พัดลมไม้ก็ขายเบิดล่ะ พัดลมไม้เล็กน้อยมาบีบคอเอาเบิดเลย
ตาที่ได้พากับไม่ได้พา
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ให้น้องกินก่อนนะครับ
พี่เขาว่า